อ่าเพลงของอาจารย์พงศักดิ์จันทรุขาเพลงอ่า
เพลงที่เมืองนครพนมเนี่ย
นครพนมให้คุณแม่ชวีวันดำเนินขับร้องก็ยังดังเท่าทุกมื้อนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นเป็นจังหวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับศิลปวัฒนธรรมทางด้านหมอลำนี่หลาย ถ้าสิเปรียบหมอลำก่อนใส่เป็นสินค้าหรือว่าเป็นถ้าถ้าสิเปรียบแบบนี้ถ้าคิดคิดถึงอันดับแรกเลย หมอลำกับบ่ต่างบ่บ่บ่ได้ต่างจากกันการประกอบธุรกิจที่เป็นอาชีพทางด้านการบริการอย่างหนึ่ง มีรายได้ เฮาเฮาแตกต่างจากอาชีพอื่นก็คือในเรื่องของภาษี
ค่ะ
สองหมอลำโตศิลปินเองเป็นผู้ตั้งราคาเอง โดยเจ้าของเอง
ประเมินความสามารถเอง
ครับประเมินสินค้าเจ้าของแล้วก็ คนที่สิตอบรับในราคาเจ้าของใดก็คือแฟนคลับแฟนเพลงขั้นเลย
ก็ เอ่อเจ้าภาพผู้พอใจจ้างด้วย
ครับ บ่แม่นอยู่ดีๆสิมาตั้งราคาให้คนมักคนอ่อนซ่อนแล้ว มีความสามารถหนึ่งมีความสามารถสองมีความโดดเด่นในความสามารถเจ้าของมีชื่อเสียง
ค่ะ ค่ะ
และเป็นที่ยอมรับ
ค่ะ
ข้อนี้สำคัญเลยเป็นที่ยอมรับ ถ้าเป็นที่ยอมรับแล้ว ราคาสองแสนเขาก็จ้าง
ถูกซ้ำ
ถูกซ้ำยังว่าถูกเลยจังซี่นะอย่างเช่น
<laughs> ถูกซ้ำ
หมอลำก่อนที่ประสบผลสำเร็จแล้วก็ สังคมยอมรับในราคาโดยที่บ่มีไผตำหนิเลยว่าอู้แพง บ่มีไผตำหนิเลยว่า เพิ่นคือเอาคักแท้เช่นหนึ่ง คุณแม่บุญชงเด่นดวงราคาจ้างอยู่ที่แสนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าหมอลำก่อนราคาแสนหนึ่งคนที่คนที่บ่บ่บ่เคยสัมผัสเกี่ยวกับความสามารถหรือเสียงคือแพงแท้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแฟนคลับเพิ่นอีหลีบ่ต่อจากความเลย
เออเพราะว่าเขาชอบอยู่แล้ว
คุณแม่ทองแปนรับงานแสนห้าถึงสองแสน
ค่ะ
คนยังยังกล้าจ้างเพราะหยังเพราะความสามารถและการยอมรับของของแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เอออยากได้อ่อนซ้อนมักแห้ง
ค่ะ
จังซี่พอมักแห้งแล้วปุ๊บการตอบโจทย์ของราคาแล้วเป็นหยังเพิ่นคือกำหนดราคาถามว่าในราคานี้ ถ้าเปรียบเทียบกับค่าจ้างในเรื่องของสินค้าอย่างอื่นที่บ่แม่นหมอลำนี่
ค่ะ ค่ะ
มันมันมันแพงบ่บ่แพง
เขาบอกว่าค่าประสบการณ์มันประเมินค่าไม่ได้
แม่นครับอันอันนี้หมอลำ ถ้าเปรียบเทียบกับค่าตัวของศิลศิลปินดาราดังๆเขาก็ราคาอยู่ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน
ก็ประมาณนี้
เอออันนั้นแค่คนเดียวแต่หมอลำเฮาทั้งคณะ
เหมือนกันนะ
มีทั้งเวทีมีทั้งเครื่องเสียงมีทั้งผู้ขับร้องมีทั้งอิหยังหลายๆหลายๆอย่าง
ค่ะ
เข้าไปเล่นแล้วก็เฮาบ่ได้แสดงแค่แป๊บเดียวเบิดคืนนะครับอย่างน้อยหกชั่วโมงมีไว้แล้วนะครับผมนั่นคือการตอบโจทย์ของของคนจ้างกับคนรับจ้าง
ค่ะ กับการตั้งราคา
กับการตั้งราคา
แล้วที่นี่การที่สิจ้างซุมื้อนี้ จากแต่ก่อนนี่เฮา เฮาจ้างแบบว่าผ่านสำนักงานผ่านหยังสิซุมื้อนี้มันเพิ่มช่องทางการ
ครับ
การจัดจำหน่ายจั่งใด
ครับ แล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายหรือว่าช่องทางการการว่าจ้างเนาะหมอลำ
มันมันง่ายขึ้นเนาะซุมื้อนี้เนาะ
มันง่ายขึ้นสมัยก่อนนี่กว่าสิติดต่อกันได้นะครับ
ต้องตีรถเหมามาอุ้ย
ต้องตีรถเหมารถกันมาบ้านนี่สิเอาบุญแก่กันมาหมดบ้านครับทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งกำนันทั้งผู้ซอย
มาตกลงกันอยู่บ้านหมอลำ
ผมผมเกิดทันในยุคนั้นนะครับ
<laughs> แม่น
เกิดทันในยุคที่ว่าการจ้างหมอลำนี่ผู้ใหญ่บ้านกำนันเจ้าภาพมาหมดครับ
ค่ะ
มานั่งแล้วก็ต่อราคากันนั่งเป็นวงนะครับกับหมอลำแล้วก็ลำให้เบิ่งอีกแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดสัญญาเฮ็ดสัญญาแล้วก็ต้องผู้ใหญ่บ้านเซ็นกำนันเซ็น
ค่ะ ต้องเอาพระเอกนางเอกมาลำให้เบิ่ง
เจ้าภาพเซ็น แล้วก็มาลำให้เบิ่งแล้วก็
จัง
เซ็นสัญญานำกันอีกเฮ็ดข้อตกลงเซ็นสัญญาแล้วปุ๊บหมอลำก็ต้องมีโปสเตอร์ให้อีกเพื่อให้มันตรงกันกับเป้าที่
ค่ะ ค่ะ ย้านเอาไปผิดคน
ย่านเอาไปผิดคนอีก
ค่ะ
นั่นนั่นคืออ่าสมัยก่อน
สมัยก่อน
ทุกเมื่อนี้นะครับโลกโซเชียลความวิวัฒนาการการพัฒนาการของเทคโนโลยีเฮ็ดให้หมอลำหลายๆโดยเฉพาะหมอลำภาคอีสานเฮานี่ถือว่าเป็นศิลปินที่ตามทันเทคโนโลยีกว่าศิลปินอย่างอื่น
ค่ะ มันเป็นช่วงยุคดิจิตอลพอดีค่ะ
ครับแล้วก็ช่องทางการโปรโมทเฮาเบิ่งใน YouTube แน่
จ้างออนไลน์ซ้ำเด้ซุมื้อนี้
เบิ่งในเพจแน่
ค่ะ
โลกออนไลน์เบิ่งในนู่นนี่นั่นเห็นแล้วก็อยากจ้างก็คือติดต่อในนั้นได้เลยแค่ทักไปถามเลยแล้วก็ความรวดเร็วแต่ก่อนนี่เอา
ค่ะ ค่ะ โอนโอนมัดจำกันได้เลยซุมื้อนี้
ได้ฟังในวิทยุกว่าสิหาเบอร์โทรหมอลำได้นี่
<laughs>
วุ่นกันเบิดครับโทรไปหาสถานีวิทยุก็หาเบอร์ให้นะครับนั่นคือสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะ
ทุกมื้อนี้เห็นปุ๊บมักปุ๊บก็ทักถามในเพจเขาได้เลยค่าจ้างเท่าใดน้อครับชุดนี้
ค่ะ ค่ะเออ
หมอลำก็สามารถตอบราคากันถ้าพอใจในราคาจ้างก็ติดต่อกันได้เลย
ค่ะ
ครับรวดเร็วนั่นคือการอ่าเขาเรียกว่าช่องทาง
ช่องทางแล้วก็ถือว่าเป็นการเอ่อส่งเสริมการตลาดพร้อมการโฆษณา
ครับ ครับผม
พี อาร์ ผ่าน TikTok Facebook YouTube แฟนเพจอีกเนาะค่ะ
ครับ
แล้วมีการคัดคัดคัดเลือกคนเข้ามาอยู่ในวงนี่จั่งใดอิหยังจั่งใดจั่งซี้นะ
ครับถ้าการการคัดสรรของศิลปินเสี่ยวคนมาอยู่ในวงเนาะที่สำคัญเลยก็คือความสามารถของผู้ที่สิมาอยู่นำนี่ตรงกับจุดประสงค์ของคณะนั้นๆบ่นะครับอย่างเช่นหมอลำกลอนผู้ที่สิเข้ามามาอยู่ในคณะนั้นนี่บ่แม่นว่าลำกลอนเป็นแล้วสิเข้ามาอยู่นำคณะได้เลยบ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
หมอลำกลอนเราสิสิอยู่เป็นสายอย่างเช่นผู้นี้ลำทำนองนี้
ค่ะ